ไปก็ ดีหน่อย ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่เขาว่าเริ่มเร็วอีกแล้วค่ะเริ่มเร็วอีกแล้วเขาว่าเริ่มเร็วอีกแล้ว นะคะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะคะก็ขออย่างเดียวขอให้คุณมีศักยภาพในตัวเองขอให้มีความมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาใน แวดล้อมของเราอะค่ะ โดยเฉพาะในแดงเราค่ะ สารพัดเรื่องค่ะ เราควรจะชนะตั้งหลายทีแล้วค่ะ เราควรจะชนะตั้งหลายทีแล้วค่ะ หลายที บอกให้รู้เขาเห็นเขาไปไม่ไหวเขาก็ขอต่อรองค่ะ เขาเห็นเขาไปไม่ได้เขาขอต่อรองทันทีจับโทรศัพท์ต่อรองทันที การต่อสู้อะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้ประชาชนเหนื่อยค่ะ มวลชนเหนื่อยค่ะ ยังจะไม่เอาด้วยค่ะระบบอย่างนี้จะไม่เอาด้วยค่ะ แล้วไม่มีศักยภาพขนาดนั้นที่จะไปต่อสู้ร่วมกับเขาแต่ตอนนี้มันบ้านเมืองมันหัวเลี้ยวหัวต่อกันอยู่ค่ะ หัวเลี้ยวหัวต่อกันอยู่ ขอให้กลับคืนขอให้ความถูกต้องกลับคืนมาสู่ประชาชนค่ะและประเทศค่ะ พวกคุณเล่นอะไรกันน่ะ พวกคุณเล่นอะไรกันน่ะ ประชาชนเดือดร้อนบ้านเมืองแย่ถอยหลัง ลงคู แล้วไปชักศึกเข้าบ้านอีก นะฮะคิดเหรอเขามาช่วยเรา ฟรีๆอะค่ะ เขารู้ในบ้านเมืองเรามีอะไรอะ มันไม่ได้ตกถึงกับประชาชนนะสิคะ ถ้าประชาชนรู้ว่า มีส่วนได้รู้เห็น control สมบัติทรัพยากรในชาติเราเราคงตอนนั้นเราคงจะสู้แบบหนักหน่วงอะค่ะ เพราะเรากลัวเสียผลประโยชน์ของเราแต่จนบัดนี้ผลประโยชน์ในประเทศชาติไม่ได้ตกเป็นของประชาชนเลยค่ะ เราถึงมองข้ามตรงนั้นกันไป เราถึงมองข้ามตรงนั้นกันไปแต่เมื่อไหร่สมบัติทรัพยากรในประเทศชาติประชาชน control ขึ้นมานะฮะ ที่ไหนจังหวัดของตัวเองมีจังหวัดนั้นจะร่ำรวยส่วนหนึ่งก็ตกไปเป็นของประเทศนะคะซึ่งจะเอาไปผันเป็นเงินภาษีหรือเอาไปขายอีกเรื่องหนึ่งแต่จังหวัดนั้นของแต่ละจังหวัดนั้นคนจะร่ำรวยค่ะ ที่จริงมันก็ต้องเป็นแบบนั้น แต่มันไม่เป็นแบบนั้นในประเทศเราอ่ะ มันไม่เป็นแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นได้เซมถึงบอกว่า ขอให้คิดอย่าติดในบุคคลค่ะอย่าติดในบุคคล เราควรจะชนะหลายหนแล้วเราพลาดเพราะเขา ก็ไม่ต้องไปเอาเขาอีกเลยค่ะ เอามาพลาดอีกเหรอคะตอนนี้เราเหนือกันน้อยแล้วนะคะ เหลือกันน้อยอย่างเงี้ยกัดกันแล้วค่ะใช้ชี้ตีไข่กันชี้เป้ากัน ทุเรศไหมไปบอกชื่อนามสกุลของไอ้เซมหลาเลยบนหน้าเว็บเขาค่ะ ไม่ได้กลัวนะ เดี๋ยวจะเปิดเผยเองว่าเซมชื่ออะไร ชื่อเว็บเนี่ยแหละชื่อ SM แล้วนามสกุล SM ค่ะ ฉันไม่ได้ผิดอะไรนี่คุณ ฉันผิดอะไรล่ะ ฉันไปด่าพ่อและแม่คุณหรือเปล่าล่ะเปล่าจะไปด่าพ่อและแม่เขาได้ยังไงล่ะตำรวจทหารน่ะ ไปด่าเขาได้ยังไง ตรงนี้เราต้องเขาเป็นตัวไม่ดีแต่ยัง เราอย่างน้อยเราต้องเคารพคำว่าตำรวจเราต้องเคารพคำว่าทหารนี่เป็นคำพูดตัวหนังสือแต่ในตัวบุคคลเขาจะทำยังไง มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แยกแยะในการด่าด้วยค่ะ แยกแยะในการด่า นะคะ แล้วอย่างหนึ่งมันไม่ได้ชั่วกันไปหมดทุกคนค่ะ ทุกกลุ่มก้อนทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนเลวคละกันอยู่ในนั้นค่ะ เราต้องปลีกตัวออกมาค่ะอย่าทำตัวเป็น ปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งหนอง แต่บางทีมันแยกออกไม่ได้เขาจะเห็นเราเป็นแกะดำถ้าเป็นองค์กรอะไรเนี่ยก็อันนี้คุณก็ต้องรู้สับหลีกให้มันถูกต้องของคุณเอง บางทีคุณจำยอมต้องอยู่เพราะคุณ รับราชการอยู่ในที่นั้นเห็นอยู่รู้อยู่ทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจอีกอ่ะ ก็เข้าใจอีก นะคะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรามากทีเดียวค่ะ มาก นะคะ SM เครียดนะเครียดแต่ SM พยายามยืนให้อยู่ได้เพราะว่าบอกตรงๆว่า มันมารู้ค่ะว่ามีอีกเยอะในต่างประเทศ มีอีกเยอะเพิ่งมารู้ว่าเอ้ยไม่เหลือแล้วมั้งเขาถอยกันหมดมั้งเหลือแต่ที่เราเห็นเนี่ยไอ้พวกที่พวกเลียตีนค่ะ พวกไล่เลียตีนเขาค่ะ แล้วก็เจอสภาพเดิมๆค่ะ แล้วก็มาแยกแตกกลุ่มกันใครที่ไม่เข้าด้วยก็มาโจมตีเขา นะฮะ เห็นเราเป็นคนที่ ไม่เข้าใคร พอไปเข้าทำไมอ่ะเข้าแล้วรู้แล้วนี่ ฉันให้โอกาสคุณมาตั้งนานแล้วคุณพาฉันเป็นล่มเนี่ย ล่มครั้งนี้มันเสียหายมากค่ะ เสียหายมาก ฉันไม่เอาคุณด้วยแล้วล่ะ ฉันไปของฉันอย่างเงี้ย ตอนนี้จะมีกำลังใจขึ้นนะฮะเพราะคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศน่ะ เป็นเขาเรียกอะไร สู้อิสระบริสุทธิ์ค่ะ เพราะได้รู้อะไรเยอะแยะรู้จริงๆด้วย เพราะเขาต่อสู้มานี่เขารู้หมดอะไรรู้เหมือนได้เซมรู้เนี่ยแหละ เยอะแยะที่ไม่พูดออกมาค่ะจะมาพูดออกอากาศก็ยังไงกันอยู่ นะคะ เราก็รวมกันเนี่ยค่ะ เรารวมกันเพื่อจะสู้ให้ในประเทศชาติเราได้ประชาธิปไตยค่ะ แล้วก็สู้ให้ฉลาดสู้ให้เป็นโดยที่เราไม่ได้รับอันตราย นะเราไม่ได้รับอันตรายเปิดเผยด้วยเปิดหน้าสู้ด้วยค่ะ สู้แล้วต้องสู้ให้เป็นคุณได้ ใช้เล่นด่าหมิ่นประมาทหรือด่าเยาะเย้ยเยอะหยันเขา มันด่าแล้วได้อะไรอะฮะด่าแล้วได้อะไรอะคุณเอาเหตุผลมาพูดกันดีกว่า เอาเหตุผลมาพูดกันเลยดีกว่า นะคะทำลงไปเนี่ยผลเสียเป็นยังไง ผลดีเป็นยังไงพูดกันอย่างนี้ดีกว่า คุณอย่าเอามวลชนไปเป็นเครื่องต่อรองค่ะชีวิตของคนมีความหมายทุกคนน่ะเขายากจนก็พออยู่แล้ว นะคะ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของคุณเท่านั้นที่คุณเอาออกมาแล้วคุณรู้ให้ดูปูเสือดีแล้วมาหามวลชน นะมาฟื้นฟูมวลชนลืมซะเถอะค่ะสำหรับคนที่เขาหูตาสว่างอะค่ะ พวกนี้จะไม่เข้ากลุ่มใครทั้งสิ้นค่ะ ไม่เข้ากลุ่มใคร ประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนค่ะ เราอยู่ใน จุดประชาชนค่ะ ฐานะเป็นคนไทยที่เรารักชาติ เรารักชาติแล้วเราสงสารคนในประเทศชาติค่ะ เราจะต้องเอาความถูกต้องมาให้เขา เราจะเรียกร้องความถูกต้องมาให้เขา ตรงนี้แต่ไม่ใช่เรียกความร้องความถูกต้องของพวกคุณที่พวกคุณพาเราไปสะดุดบ่อยๆ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาค่ะ คุณไปไหนคุณก็ไปเถอะ พวกฉันจะสู้อยู่อย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวฉัน มีแล้วตอนนี้เอ็มก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ ว่า มีอะไรเข้ามาที่จะมาร่วมกันค่ะ ที่จะมาร่วมกัน นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอให้ สมาชิกนะคะ เสพข่าวหาข่าว และเป็นตัวของตัวเองค่ะ เอาบทเรียนเอาสิ่งที่ตัวเองรู้ มาพิจารณาร่วมรวมกันในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ นะคะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว SM ขอสลับเพลงก่อนนะเพราะว่าหมา SM ไม่สบายมากนี่เขาทำท่าจะชักอีกแล้ว ขอสลับหนึ่งเพลงนะคะเดี๋ยว SM หาเพลงก่อน คือ หมา SM เขาเป็นมะเร็งค่ะ หมอให้ฉีดยาตาย SM เลี้ยงมาแต่ ที่จริงหมอบอกว่าอยู่ไม่นาน เขาจะให้ฉีดยาให้ตาย SM เนี่ยพาหาหมอมาตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤษภาจนปีนี้ SM หมดเงินไป200,000 กว่าแล้วค่ะ นะฮะ หมอบอกฉีดยาตายอย่างเดียวเลย SM ว่าหมอเลยร้องไห้โฮเลยฉันจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด นะคะแต่เขาเป็นลมบ้าหมูอ่ะชักบ้าหมู SM ขอสลับ หนึ่งเพลงนะคะ แล้วจะเข้ารายการต่อค่ะ
บ้านเมืองวุ่นวายสับสนเพราะว่าสื่อมวลชนเล่นกลแหกตา สร้างกระแสด้วยการกล่าวหา ทั้งป้ายสีหลอกลวงประชามันเป็นสื่อปากหมา เรียกมันว่าสื่ออัปรี ประชาชนสุดเดือมระอาเจอแต่สื่อปากหมาหน้าจอทีวี มันเห่าหอนรับกันเต็มที่ คนเร็วๆพูดให้ดูดียกคนอัปรีแล้วก็เชียร์กันใหญ่ อามาร้านขายของชำเปิดดูสื่อระยำแล้วแกก็ทำใจ ดูไป แล้วแกก็แช่งไป ไอ้ห่าเหวนี้มันลูกใครโกหกอยู่ได้น่าไม่อายเลยนี่ สื่อดีมีคุณธรรมไอ้สื่อระยำเป็นพวกสื่อป้ายสี สื่อดีมีคุณธรรมไอ้สื่อระยำเรียกมันว่าสื่ออัปรี ยายเนียนอยู่บ้านทำงานแกบอกรำคาญเลิกดูทีวี คุณธรรมย่ำกันปนปี คนดีๆถูกตามย่ำยีสื่อเลวแบบนี้ฉันเหลือละอา นายทองเปิดดูทีวีเจอกับสื่ออัปรีไอ้กนกปากหมา แกลืมตัวยกตีนขึ้นมา ถีบทีวีแล้วแกก็แช่งด่าดีที่ภรรยาห้ามเอาไว้ได้ สื่อดีมีคุณธรรม ไอ้สื่อระยำพูดแต่เรื่องเลวไหล สื่อดีมีคุณธรรมไอ้สื่อระยำเรียกมันว่าสื่อจังไร ป้าติ่งแม่ค้าส้มตำด่าว่าสื่อระยำพูดแต่คำเลวไหล บอกไอ้มากว่าเป็นลูกผู้ชาย มาดแมนพูดจายิ่งใหญ่ฉันมองยังไงมันก็แค่มีบ้า ทักษิณแค่สวัสดีให้พวกสื่ออัปรีพากันผวา พอทักษิณโฟนอินเข้ามา มันช่วยกันโหมโฆษณาบอกทักษิณจะมายึดครองประเทศไทย สื่อดีมีคุณธรรมไอ้สื่อระยำพูดแต่เรื่องเลวไหล สื่อดีมีคุณธรรมไอ้สื่อระยำเรียกมันว่าสื่อจังไร
ค่ะสิบก็ ขอต่อนะคะนี่มัน สามทุ่มครึ่งนะ ชั่วโมงกว่า ก็ ที่จริงเรื่องพูดด้วยมันมีเยอะมากเลยเกี่ยวกับการต่อสู้นะ ตอนนี้ก็บอกตรงว่าเวลานอนน้อยมันก็มึนนะ มันมึน แล้วก็ ขอให้สมาชิกเนี่ยค่ะ พิจารณาเหตุการณ์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะสู้ต่อไป ก้าวต่อไปของเราค่ะก้าวต่อไปของเรา ตอนเนี้ยที่จะไปคิดเอาชนะเขาอะ พูดตรงๆนั้นในความรู้สึกส่วนตัวเอสเอ็มนะยากค่ะ ยาก นอกจากค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วการที่จะไปโหม ด่าเขา แล้วก็ อะไรฮะท้าทายเขาเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ในวงการของไซเบอร์เยอะเลยนะแทรกอ่ะ เขาแทรกอยู่ในไลน์ เขาแทรกทุกอย่างแทรกอยู่ในแดงเรานะฮะใน Facebook อ่ะอันตรายมากค่ะใน Facebook นะคะ อันตรายมาก Facebook เขาแทรกอยู่ทุกที่เลยค่ะเขาแทรกอยู่ทุกที่ส่วนแทรกในแดงอ่ะแทรกมานานแล้วตั้งแต่เรายังไม่สลายแทรกมานานแล้วค่ะ มี แล้วก็ชี้เป้าค่ะ ตอนนี้ยิ่งหนักเลยไปดูที่ ชี้เป้ากันให้เละเลยค่ะ แดงชี้เป้ากันเองค่ะ จะไปชนะเมื่อไหร่คะ การเคลื่อนไหวมีได้แค่นอกประเทศเนี่ย แต่ก็เป็นกันได้เองค่ะ ความสามัคคียังไม่มีละเราอยู่แค่เนี้ยที่ในต่างประเทศที่จะเคลื่อนไหวกันได้อะ ก็แตกค่ะ แตกไม่พอใส่สีตีไข่แล้วมาชี้เป้ากันเองอะค่ะ ไปชนะเมื่อไหร่คะอย่างนี้จะไปชนะเมื่อไหร่ ไม่มีทางเลยค่ะไม่มีทาง ใจเย็นๆกันไปนะคะใจเย็นๆกันไป ว่า ได้ยินมานะได้ยินมาว่า ทหารน่ะ อันนี้ได้ยินมานะเล่าสู่กันฟังเฉยๆ ส่วนเอสเอ็มจะคิดยังไงหรือคุณจะคิดยังไงก็เป็นอีกเรื่องทุกคนมีสิทธิ์จะคิดนะคะ ได้ยินว่าทหารเขาจำเป็นต้องเข้ามา จัดการประเทศบ้านเมือง เพราะว่าสองฝ่ายไม่ลงกันเลย บ้านเมืองก็ยิ่งพังยิ่งพังยิ่งพังไป เขาจำเป็นต้องเข้ามา ปฏิรูปประเทศนี่ที่เขาพูดให้เอสเอ็มฟังนะ แล้วก็ให้ดูเข้าไป ให้ดูเข้าไปแต่ที่ SM ถามไปทางเมืองไทยอ่ะ ถามไปเฮ้ยเมืองไทยอยู่กันเป็นยังไงอ่ะ ในประเทศไทยอยู่กันเป็นยังไง อยู่กันปกติหรือเปล่าเขาบอกก็ปกตินี่ เขาเห็นดีด้วยว่าจะให้ทหาร ปฏิรูปไป คนแดงเขาก็สลายหมดแล้วในหมู่บ้าน SM ก็สลายหมดแล้วค่ะ สลายหมดแล้วเขาเข้าถึงบ้านเลยค่ะ ที่บอกว่าเป็น มาเวลาไป อะไรคะไป เวทีกันน่ะ จะบอกว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาจากนั้นมาจากนี้เขาสลายหมดแล้วเขาไปถึงในหมู่บ้านเลยค่ะ ทหาร ไม่มีแล้วแดง นะฮะเขาบอก ต้องทำใจแล้ว คงจะลุกกันไม่ได้อีกแล้วล่ะ เขากดไว้สนิทแล้วก็ต้องปล่อยให้เขา บริหารประเทศไปแล้วก็ดูกันไป ถ้าดูกันไปแล้ว